สวัสดีค่ะ วันนี้กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้ก็จะมาทำเรื่อง นางสาวมุ้งมิ้งสอบตกกัน เย่ๆไปดูกันเลย เนี่ยทุกคน วันนี้มุ้งมิ้งมาไหมเนี่ยฮะ ปกติก็มานะคะ แต่ชอบเข้ามาประมาณคาบที่2คาบที่3มาช้ามากเลยอะโอ้โห นี่ออกจากบ้านนานขนาดนี้ ทำอะไรอยู่เนี่ย นี่ เดี๋ยวถ้าเปลี่ยนคาบแล้วก็ไปได้เลยนะ เดี๋ยวฉันรอเด็กเอง เป็นบ้าอะไรเนี่ยฮะ โอ้โห จะบ้าตาย สอบ ท้ายบท ตกทุกวิชาเลยอะ ไม่อยากจะเชื่อ เพิ่งจะเคยเห็น เฮ้ย ถ้ามาต้องคุยกันสักหน่อยแล้วมันเป็นอะไรเนี่ย ก็ยายมุ้งมิ้งอะไม่ค่อยตั้งใจเรียนนะครับครู เขาชอบแบบเล่นตลกใส่เพื่อนอะทำงั้นแหละ เล่นตลกใส่เพื่อนคือไง ก็ชอบแต่งตัวแปลกๆมาให้เพื่อนขำครับ แต่เพื่อนไม่ขำกันเพราะว่าเพื่อนกำลังฟังครู ก็ดีแล้วล่ะคนอื่นน่ะ เดี๋ยวมาต้องคุยกันสักหน่อยแล้วมาอยู่ห้องหนึ่งได้ยังไงดูทำตัว ขอโทษทีนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้แค่ไหนก็แค่นั้นแหละ ไม่อยากจะสนใจแล้วนะ ตกก็คือตกอะไม่ต้องแก้หรอก อ่ะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ วันนี้เพิ่งหาหมวกคาวบอยกับแว่นตาวิเศษเจอ เฮ้ย ต้องใส่ไปให้เพื่อนๆดู เป็นไง นี่ โอ้โห แบบนี้เพื่อนต้องขำแน่นอน แต่ก่อนจะขำอ่ะ ข้ามถนนยังไงไม่ให้โดนรถชนคะ ข้ามแบบนี้แหละ อะจืบอะจืบรีบรีบรีบเฮ้ย เอ้ย แต่ผอ.เดินอยู่หน้าโรงเรียนนี่นา ถ้าเราเขา ถ้าเราเข้าไป ถ้าเราเข้าไปคืออะไร ถ้าเราเข้าไปเขาต้องเห็นแน่ๆ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้กินอะไรดีนะตอนเที่ยงเนี่ย เช้ากินไปแล้วมันก็ยังหิวอยู่เลย ต้องรีบปั่นจักรยานเข้าไปแล้ว เพื่อนจะได้ตกใจว่าทำไมเราเนี่ยนะ ขับจักรยานเข้าไปโรงเรียน <laughs> อยากเท่อะจะได้ดูเป็นจุดเด่น มาแล้วค่ะ เฮ้ย นี่เธอบ้าหรือไงเนี่ย เอาจักรยานมานี่ไม่ว่านะ ไปจอดข้างนอกเลย มาจอดข้างในได้ยังไง ฝากหน่อยนะคะครู เรียนอะไรกันอยู่เหรอเพื่อน ขอเรียนด้วยคนสิ เอ้ย ฉันเริ่มทำกันบ้านมาพอดี เอ้ย กระเป๋านักเรียนก็ไม่ได้เอามา มานี่ มานี่เดี๋ยวนี้ อะไรอะคะ ครูจะขำใช่ไหมล่ะที่หนูแต่งตัวอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ จักรยานเข้าห้องอะ ไม่ขำไม่ตลกอะไรด้วยทั้งนั้น เธอรู้บ้างไหมเนี่ยฮะ 4 วิชาเนี่ย เธอสอบตกหมดเลยนะเนี่ย ฮะ สอบตก สอบอะไรอะคะ ก็สอบท้ายบทในนี่ยังไม่รู้นะเนี่ยว่าสอบอะไร มาดูคะแนนตัวเองสิเนี่ยฮะ สอบตกไป4วิชา อีกวิชานึงก็เกือบตก โอ้โห อะไรของเธอเนี่ยฮะ นี่เห็นเพื่อนมาบอกครูด้วยนะ ว่าเธอน่ะไม่ตั้งใจเรียน มัวแต่เนี่ยดูแต่งตัวสภาพอย่างเงี้ยฮะ เขาคิดว่าคนบ้าสิ ครูขำใช่ไหมนะคะขำก็พูดมาเถอะไม่ขำ บอกให้ดูคะแนนตัวเองดูเสร็จแล้วเอาจักรยานออกไปเก็บข้างนอกนี่ฉันโมโหมากแล้วเนี่ยถ้ามากกว่านี้นี่โดนแน่ โดนอะไรอ่ะ ไหนดูคะแนนสิไหนคะแนนนะคะก็ดูสิเนี่ยสมุดก็ไม่เอามาใช้กระดาษทำหมดเลยเนี่ยไม่หายก็ดีแค่ไหนแล้วดูคะแนนตัวเอง ภาษาไทย4โอ้โห คณิตหนักเลย อ๋อคณิตได้5พอดีก็ยังถือว่าตกเพราะเขาบอกว่าถ้าต่ำกว่า5คือตก และ5ก็ตกด้วย และนี่อะไรเนี่ยฮะ ภาษาอังกฤษ นี่เธอม.4 แล้วนะภาษาอังกฤษได้1คะแนนเนี่ยนะเต็ม5ไอ้เต็ม10พูดผิด นี่ อันนี้ด้วยเนี่ยอะไรเนี่ยฮะ วิทยาศาสตร์โอ้โหได้2เต็ม10ตกทุกวิชาอย่างเงี้ยถ้าครูบางคนเข้าใจร้ายไม่เธอซ่อมขึ้นมานะ คอยดูไปขอครูเขาซ่อมเดี๋ยวนี้เลยหนูไม่มีอุปกรณ์ช่างอะค่ะจะซ่อมยังไงอะคะซ่อมว่าแต่ซ่อมอะไรอะคะ บอกว่าไม่ตลกไง โอ้โหนี่พูดไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องใช่ไหมเนี่ยฮะ เอาจักรยานออกไปเก็บข้างนอก เร็วๆไม่งั้นเนี่ยเข้าห้องปกครองเอาไหมไม่เอาหรอกค่ะก็หนูไม่อยากแบบเสียเวลาค่ะขอใช้นิดนึงขอโทษนะมากิเมื่อกี้ชนน่ะ เฮ้ยนี่เป็นอะไรเนี่ยโตแล้วนะเนี่ยอุ้ยปีนี้16แล้วยังพูดไม่รู้เรื่องยิ่งกว่าเด็ก3ขวบอีกบอกให้เอาจักรยานออกไปไว้ข้างนอกนี่ เฮ้ย อะไรเนี่ย ดูดิ มึงไม่หาพาครูเครียดเลย เอ้ยเดี๋ยวเอ๊ะผอ.นี่นะเขาคงไม่เห็นหรอก เดี๋ยวรีบก่อน มีสกูตเตอร์ไฟฟ้านี่ก็เอาไปใช้แทนสิ เอ้ยแต่ก็เดี๋ยวก็โดนดุอีกอะ งั้นเอาไปงั้นแหละ ของใครไม่รู้ว่ายืมหน่อย สงสัยจะเป็นของมากิแน่เลยดูแล้วเนี่ยมันจะดูรวยๆโอ๊ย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 ติด โอ๊ยเอ้า อะไรเนี่ย ทำไมเป็นเงี้ย ปรับอะไรไม่ได้เลยมันเกิดอะไรขึ้น โอ๊ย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  โอ๊ย ทำไมพังจังอ่ะเฮ้ยของมากินี่นะ โอ้ยต้องไปเล่นมุกและมากิจะได้หัวเราะแล้วก็จะได้ไม่โกรธเรา ไป เข้าห้องดีกว่า หนูเอาจักรยานไปเก็บแล้วค่ะ ก็ไปขอครูทดสอบใหม่ เนี่ยเขาต้องมาเสียเวลาหาโจทย์ใหม่ให้พวกเธอเธอคนเดียวคนอื่นเนี่ยไม่ตกเลยทำไมเพื่อนเขาทำได้เธอทำไม่ได้อะฮะก็นี่มันหนูไม่ใช่เพื่อน ก็เธอไม่ตั้งใจเรียนอันนี้ นี่คือถ้าได้คะแนนน้อยเนี่ยไม่ว่าเลยนะถ้าเป็นแบบเหตุผลอื่นแต่อันเนี้ยใครๆก็บอกว่าเธอเนี่ยไม่ตั้งใจเรียน นี่ถ้าเป็นอย่างนี้อยู่นะคะแนนแค่ไหนแค่นั้นนะ ไม่อยากจบแล้วอยากซ้ำชั้นเหรอ อะไรกันนักกันหนาขอเวลาแป๊บนะคะมากิมานี่หน่อยสิอะไร ฉันเขียนอยู่หยุดเขียนก่อนได้ไหมเนี่ยมานี่อะไรเนี่ยตามมา อะไรขนาดนี้มีอะไร มานี่มานี่มานี่มีอะไร มากิฟังฉันก่อนสิอันนี้ใช่ของเธอไหมอ่ะใช่ทำไมเป็นเงี้ย เฮ้ยพังแล้วนี่ เธอทำเหรอ คือเราแค่ยืมมาก็ไม่คิดว่ามันจะพังอ่ะ นี่เฮ้ยเราซื้อมาตั้งเท่าไหร่เนี่ยฮะนี่เกือบจะ 5,000 เลยนะคันเนี้ย โอ้ยเอานะ อะไรของเธอเนี่ยฮะพูดไม่เข้าใจเหรอ โอ้ยก็เข้าใจอยู่ค่ะคือมากิเขาวีนนะคะอะไรวีนอะไรไปนั่งที่ทั้งคู่เลย มากิไปไหน มานั่งที่คะ อะไรของเขาก็ไม่รู้อ่ะหนูก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันเนี่ย มานี่แล้วนี่อะไรสกูตเตอร์ไฟฟ้าไงคะครูเห็นเป็นiPad เหรอคะเอ้ยบอกว่าไม่ตลกไง นี่ช่วยคุยแบบคนปกติหน่อยได้ไหมเนี่ยฮะอีกรอบนึงเข้าห้องปกครองจริงๆไปคุยด้วยเลยนะเรื่องการแต่งตัวของเธอเนี่ยแล้วก็เรื่อง เรียนด้วยโอเคไหมไปไหมไม่ไปหรอกค่ะ หนูไม่ได้เอาผู้ปกครองมาค่ะพ่อแม่อยู่บ้าน นี่พ่อแม่เธอสอนเธอยังไงให้เป็นคนอย่างนี้เนี่ย นี่ ฟังซะบ้างสิ ค่ะค่ะค่ะไปนั่งที่เลยไป เดี๋ยวกลางวันนี้นะไปขอครูเขาแก้ถ้ายังไม่ไปขอเนี่ยแค่ไหนก็แค่นั้น ตกคือตกเข้าใจไหม ค่ะแล้วไปเอาสกูตเตอร์ของใครมาของมากิค่ะพอดีหนูทำของเขาพังอ่ะ ฮะแล้วไปเอาของเขามาทำไม โอ๊ย นี่นอกจากสอบตกแล้วยังโดนดุเรื่องอื่นอีกหาว่าฉันบ้าเหรอ ก็เธอ crazy จริงๆดิ crazy คืออะไรอะคะ crazy เหมือนตุ๊ดซี่หรือเปล่าที่เป็นผู้ชายแล้วแต่งตัวเป็นผู้หญิงคนละอย่างเลย บอกว่าไม่เล่นก็คือไม่เล่นไงอย่าให้ดุไปมากกว่านี้นะค่ะค่ะค่ะ โอเคค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวหนูก็ไปสอบซ่อมเอง คงไม่ต้องมาตามหรอกค่ะเพราะตอนนี้หนูง่วงมากหนูขอนอนก่อนเมื่อคืนนี่นะหาหมวกคาวบอยหาของเล่นต่างๆเยอะแยะค่ะก็เลยไม่มีเวลานอนอ่ะ โอ้ยฉันละปวดหัวกับเด็กคนนี้จริงๆเลย นี่โตจนอายุ16จะ20แล้วอีก4 ปีเอง เอาตัวเองรอดไหมเนี่ยไปดีกว่าไม่อยากจะคุยด้วยเลยจะบ้าตายรายวันโอ้โห ไปไปไป เฮ้ย อุ้ยพฤติกรรมแปลกประหลาดมาก อ่ะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากแล้วก็แชร์ กด subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้วแล้วก็กดตามเพจ Facebook ด้วยนะบ๊ายบายไปแล้ว